ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า วันนี้ผมอัดคลิปนะผมก็สำหรับตอนนี้เกมก็ใกล้ที่จะครบรอบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ ซึ่งจะเหลือเวลาอีกเพียง สอง สัปดาห์เท่านั้น ก็สำหรับตอนนี้เกมได้มีการปล่อยในส่วนของสรุปผู้พัฒนามาแล้วนะครับ ว่าจะมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับผมก็โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ เพราะว่าการแจกครั้งนี้แจกค่อนข้างจะหนักทั้ง skin และสิ่งที่ผมไม่คิดว่ามันจะแจกไวขนาดนี้ก็คือกล่องเลือกนะครับ ฟังไม่ผิดกล่องเลือกครับ กล่องเลือกพรนะครับ แต่มันไม่ใช่สีทองครับ มันคือสีแดงครับผม มันคือสีที่มาใหม่ล่าสุดที่เป็นตัวนี้นะครับผมให้ดูนะครับ มันคือสีแดงที่เป็นตัวล่าสุดระดับจุตินะครับ เขาแจกให้คุณฟรีหนึ่งกล่องแบบเลือกนะผมก็ถือว่าหลังหักกันไปนะครับสำหรับคนประเภทแบบผมที่รีบไปหน่อยนะครับผมก็สำหรับตรงนี้เขาแจกด้วยนะหนึ่งกล่องโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันเลยเนาะก็โอเคนะครับสำหรับสามพัฒนารอบนี้ส่วนแรกจะเป็นส่งทาง เอส แอล ซี ตรงนี้เราขอข้ามไปนะครับผมว่าตรงนี้เราไม่ค่อยได้จะสนใจกันอยู่แล้วนะครับผมส่วนส่วนที่สองก็จะเป็นในส่วนของไลฟ์สดที่จะไลฟ์สดในการตอบคำถามเร็วๆนี้นะครับผมแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าจะมาตอนไหนเนาะสำหรับตรงนี้ส่วนตรงนี้เป็นภาษาเกาหลีนะครับอ่านไม่ออกว่าเขาต้องการอะไรสำหรับใครที่อ่านออกก็รบกวนด้วยนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ในส่วนของฟอรัมไว้ให้เนาะและตัวละครใหม่ที่จะมาอย่างชายอินซึ่งชายอินเวอร์ชันนี้เป็นคนละจักรวาลกันหรือว่าทุกคนจะเรียกว่าคนละจักรวาลหรือคนละไทม์ไลน์ก็ได้นะผมอันนี้ผมขอเรียกว่าจักรวาลแล้วกันเนาะก็สำหรับ Hunter ชารอบนี้เหมือนกับว่ารอบนี้เธอจะไม่ได้เป็นรอง guild master นะครับแต่จะเป็น master หรือว่าหัวหน้ากิลด์โดยตรงเลยซึ่งกิลด์ที่เธอสังกัดอยู่ก็คือวาคิรีนะผมวาคิรีก็คือถ้าใครดูตำนานนอตนะครับตำนานนอตวาคิรีจะเป็นนักรบของผมก็คือจะเป็นนักรบที่ค่อนข้างจะมีตำแหน่งสูงพอสมควรสำหรับวาคิรีนะครับผมก็สำหรับใช้รอบนี้เขาจะไม่เขียนว่าเกี่ยวกับจอกศักดิ์สิทธิ์ก็โอเคเกี่ยวกับการเวลาที่เรารู้จักกันไปซึ่งชาอินก็จะเป็นตัวละครแบบนี้นะครับผมจะขึ้นจริงๆหน้าล็อบบี้ตอนนี้ทุกคนน่าจะเริ่มเจอกันแล้วซึ่งก็จะเป็นสาย Defense เอ ที เค ธาตุน้ำซึ่งจะเป็นตัว ดี พี เอส นั่นเองเพราะว่าตอนนี้ธาตุน้ำยังไม่มี ดี พี เอส เลยนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของรูปของน้องผมก็จะดูแตกต่างจากตัวของจักรวาลหลักที่จักรวาลหลักจะเป็นคนที่หน้าตาไม่ค่อยเคร่งขรึมเป็นหน้าตาน่ารักตามที่เรารู้จักกันนะครับแต่ว่าพอเป็นจักรวาลใหม่นี่เหมือนจะดูเคร่งขรึมมากเลยเพราะไม่แน่ใจว่าจักรวาลนั้นไม่มีพี่ซองหรือเปล่านะครับผมก็โอเคครับอันนี้เป็นในส่วนของ ulti นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะมี skill พื้นฐานที่อีกรอบนึงแต่มันอยู่คนละเว็บนะครับผมโอเคอันนี้เป็น skill ulti เนาะทุกคนก็สังเกตว่าจะเกี่ยวกับดาบชิ้นเล็กๆปักไปนะครับแต่ผมเห็นลักษณะนี้แล้วมันก็คล้ายๆกับอืมผมไม่แน่ใจอ่ะมันคล้ายกับ เอส โอ หรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องสำหรับใครที่รู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับผมคุ้นๆว่าเหมือนกับ เอส โอ มากเลยนะดาบดาบชิ้นนึงไอ้ที่เป็นดาบเออกุหลาบอะไรสักอย่างอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ไม่ได้นานแล้วก็ต่อไปจะเป็นแผนอัปเดตในอนาคตนะครับก็สำหรับตอนนี้ทุกคนนะผมอาจจะมองว่าตัวเบรกหลังๆเนี่ยมันเริ่มจะไม่ใช่ตัวเบรกแล้วนะครับมันเริ่มจะเป็นเบรกที่ไปทาง sup แล้วก็เขาจะมีการปรับสมดุลในสอง hunter ที่เป็นสายเบรกทั้งแปดตัวนะผมจริงๆเอซิลเนี่ยไม่ต้องปรับก็ได้นะมันก็โกงอยู่แล้วนะแต่มันโกงในการ buff คนอื่นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเขาอาจจะแก้ให้ดีเท่าโกโตะหรือว่าแก้ดีเท่าซอรินก็ตัวที่แก้จะมีตามนี้อย่างเอซิลราดี ตัวละครเบรกธาตุไฟนะครับโกกอนฮีตัวละครเบรกธาตุแสงฮาร์เปอร์ตัวละครเบรกธาตุมืดเอมมาลอเรนตัวละครเบรกธาตุไฟซอจิอูเบรกธาตุน้ำอูจินเบรกธาตุลมแบ็กยุนโฮเบรกธาตุแสงลิมแทกยูเบรกธาตุมืดผมซึ่งผมคิดว่า ไอเนี้ยคือเขาจะบอกว่า skill จะปรับอะไรบ้างผมแต่ผมคิดว่าเนี้ยต้องรอดูว่าเขาจะปรับเป็น skill แบบไหนหรือว่าจะแก้ไข passive อะไรเพิ่ม passive อะไรแบบนั้นนะผมว่าเขาคงอยากจะดันให้ตัวเก่าๆเก่งบ้างนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าตัวใหม่มาตัวเก่าตกนะครับผมประมาณนั้นเขาคงไม่อยากให้เกมตายเหมือนเกมอะไรสักเกมนึงหรอกมั้งผมไม่แน่ใจเดี๋ยวขึ้นรูปให้แล้วกันโอเคครับประมาณนั้นแหละ ก็สำหรับแผนเดือนของเดือนพฤษภาคมนะครับอย่างแรกเลยครับผมเราจะโดนบิดเรื่องเงาผมโอเคผมจะข้ามนี่เลยจากตอนแรกผมจะให้ดูแผนนะครับเขาบอกว่าแผนเนี่ยจะมีเงาเข้าเดือนพฤษภาคมนะครับใช่ครับเขาบิดเราครับบิดเราไปเดือนมิถุนาครับผมทำให้ตอนนี้ในส่วนของคลาสเงาเราจะยังตันอยู่ที่คลาสหนึ่งร้อยสามสิบอยู่นะครับสำหรับเดือนหน้าเราจะสามารถขยับคลาสได้ในเดือนมิถุนายนตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงดองของนะครับเพราะว่าช่วงมิถุนาเราจะได้แข่งในส่วนของ ยอกมุน สามพัน คนสำหรับใครที่ต้องการ skin นะครับผมก็โอเคครับอย่างแรกเลยเทศกาลหนึ่งปีนะครับผมโอเคเพราะเราหนึ่งปีแจกอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้ดูนะผมแล้วก็ขยายเลเวลสูงสุดซองจินอูเป็นหนึ่งร้อยสิบอีกแล้วเหรอขยายอีกแล้วเหรออันเก่ายังจะเก็บไม่ครบกันเลยนะเนี่ยก็ขยายชั้นเกรดครับก็เหมือนเดิมแหละเพิ่มเวลก็ต้องเพิ่มเกรดถูกต้องไหมล่ะต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอาชีพใหม่ซองจินอูนะครับก็แน่นอนถ้าผมเดาก็มันก็ต้องเล่นจบ story ใหม่ก่อนละมั้งก็คงก็มันก็คงจะต้องจบก่อนแหละมันถึงจะสามารถเล่นได้นะครับผมปรับเพิ่มรางวัลโกของ mission รายวันและรายสัปดาห์รางวัลโกก็น่าจะดีนะเพราะผมมองว่าเงินเราก็ไม่ค่อยจะพอกันก็ถือว่าโอเคเขาฟังเราอยู่นะครับผมและเพิ่มรางวัลเศษเสี้ยวแห่งห้วงลึกในรางวัล mission รายสัปดาห์ ก็โอเคนะผมมองว่ามันหายากไปหน่อยนะครับผมมันค่อนข้างจะหายากเลยอันนี้ถ้าใครที่ไม่ได้ติดอันดับก็เศษเสี้ยวแห่งห้วงลึกนี่คือเรียกว่ามันแทบจะหาไม่ได้เลยผมมันต้องติดอันดับจริงๆนะนี่ถือว่าโอเคขึ้นนะผม
ナイス。
ปรับประสิทธิภาพการเบรก hunter บางส่วนโอเคอันนี้เราก็อ่านไปแล้วข้างบนผมการล่าแสงสว่างครั้งใหม่ใช่ครับยอกมุน และก็จะเพิ่มร่องรอยมาใหม่ด้วยคือยอกมุนนั่นก็หมายความว่ายอกมุนจะเป็นแบบไหนผมก็ไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าอาจจะเป็นบารันอัปเกรดคือมันก็อาจจะเหมือนบารันแหละแต่มันแค่จะเพิ่มแบบว่าบารันมันเคยเพิ่ม status ให้เราห้าร้อยมันอาจจะกลายเป็นพันหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ที่ผมข้องใจเลยก็คือเปลี่ยนเศษเสี้ยวของยอกมุนเป็นของบารันได้แล้วคือเออคุณพี่ครับคนที่เล่นบารันมาก่อนเขาก็ต้องมาเล่นยอกมุนก่อนไหมครับแล้วคือทำไมพี่ไม่ให้เอาบารันแลกกลับเป็นยอกมุนได้ครับ
どうしたらいい？
ผมไม่เข้าใจเลยจริงๆอันเนี้ย อืมแปลกๆหน้านี้ อืมช่างมันนะครับราชามดปรากฏตัวใน Eastern Dungeon ก็ถือว่าพี่เบรุก็จะมาเป็นกระสอบทรายให้เรานะครับผมง่ายๆเลย เพิ่มฟังก์ชันในการเล่นครั้งเกตจำลองก็อันนี้ก็โอเคนะครับเพราะว่าเราเล่นเกตจำลองรอบนึงมันไม่ต่ำกว่าสามสิบนาทีนะผมเล่นสองอันก็ชั่วโมงนึงก็ถือว่าประหยัดเวลาไปได้ระดับหนึ่งนะครับผม เดือนมิถุนายนโอเคครับอันนี้เขาก็จะเพิ่มเงาที่เขาบิดเราไปในส่วนของเดือนพฤษภาคมผมเพิ่มอันดับโลกรวมคอนเทนต์แห่งอำนาจของพินาศก็อันนี้ทุกคนน่าจะรู้ดีว่าตอนนี้มังกรมันค่อนข้างจะคะแนนเฟ้อนะครับผมตอนนี้ก็คือว่า ถ้าใครอยู่เซิร์ฟตึงๆนะครับ คุณจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่า หนึ่งร้อย billion ครับผม ก็คือคะแนนมันจะเวอร์มากเลยสำหรับตอนนี้หลายๆเซิร์ฟตอนนี้อาจจะยังอยู่ประมาณสัก สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนาะ ก็คือมันยังไม่เกินหลักร้อยกัน แต่ว่าบางเซิร์ฟที่ตัวตึงเขาอยู่กันเขาก็ฟาดหลักร้อยกันไปแล้ว มันคือคะแนนมันเริ่มเฟ้อเขาก็จะแบบว่าโอเค เริ่มเอาคนพวกนี้ไปแข่งกันระดับเท่ากันแล้วเนาะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้นนะผม ขยายสำหรับอัญมณีติดตั้ง อืม ไอ้ขยายเนี่ย อันนี้ผมพอได้ยินมาแล้วสักพักหนึ่งนะครับ แต่ผมคุ้นว่ามันน่าจะมีอัญมณีอีกประเภทหนึ่งเข้ามาคือประเภทห้าแฉกนะ คือมันจะเหนือกว่าสีทองก็คือจะเป็นสีแดงนะผม แต่ว่าอันเนี้ยต้องรอดูว่าเขาจะเพิ่มมาตอนไหนนะ แต่ว่าตอนแรกผมคิดว่ามันจะอยู่เดือนพฤษภาคมนะ แต่เหมือนอยู่ในนี้มันจะไม่มีเลยนะครับผม ก็ถือว่าโอเคละกัน เอ้ย ผมลืมไปอันนึง เดือนพฤษภาคมมีหินแห่งพรใหม่ด้วย เก้า ประเภท ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า เก้า ประเภทนี่คืออะไรนะครับผม เพิ่มระบบขยาย ขยายอะไรเรายังไม่รู้ครับ เพิ่ม skin อาริเซียจากการประกวดพิกซี่ เอ้ย พิกซ่านะ โอเค พิกซี่เป็นชื่อวงนี่หว่า โอเคครับ ก็สำหรับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคขึ้น ขยายความชนะก็ลงหนก็น่าจะเอามาทดแทนเรื่องการที่ว่ามันมีดาวห้าแฉกเข้ามานะผม story dungeon แตกที่โรงเรียนก็จะเป็น story ในส่วนของมังฮวาส่วนแรกผม เพราะหลังจากที่เราจบในส่วนของซีซั่นหนึ่งไป คือเราจบช่วงเกาะแบรูจบ ช่วงที่สองก็จะเป็นช่วงของโรงเรียน อันนี้ผมจะไม่ spoil นะครับผม โอเค อันนี้เป็นลงทะเบียนอัปเดตล่วงหน้า เรากดไปก็จะมีให้ลงทะเบียนนะครับ จริงๆแล้วอันนี้มันก็คือถ้าใครที่เล่นจบอะครับ เล่นจบในส่วนของอีเวนต์ ไม่ใช่เรียกว่า story ล่าสุดอะ ถ้าคุณเล่นจบถึงด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะมีให้นะก็คือมันจะมีในส่วนของให้ลงทะเบียน ผมคิดว่ามันคือลิงก์เดียวกันแหละนะครับผม ก็โอเคครับ อันนี้เป็นรูป ผมไอ้คนเนี้ยซองจินอูแน่นอนครับ แต่ไอ้คนนี้ใครครับเนี่ย ก็คือใคร โอเคครับ ก็สลับในส่วนอัปเดตที่ได้เขาเขียนบอกเลยครับ เทศกาลครบรอบหนึ่งปีนี้คุณฮันเตอร์จะรับสุดพิเศษที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนรวมถึง ใช่ครับผมพูดไป กล่องเลือกผมโฟกัสกล่องเลือกหินแห่งหินแห่งพรครับผม ระดับจุติ จุติคือระดับอะไรครับ ใช่ครับ จุติมันคือระดับสีแดงครับผม ระดับที่หายากที่สุดในตอนนี้นะผมก็มันจะพัฒนามาจากสีทองกระตึงหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็เพิ่มเยอะอยู่นะ ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าควรหาหรือว่าควรเลือกอะไรก็ทุกคนน่าจะคิดเป็นลด cooldown นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกรอบนึงนะครับว่าจริงๆแล้วลด cooldown สีทองกับสีแดงมันถ้าคุณใช้ในแบบว่าใช้แล้วดูเวลามันไม่ต่างกันนะผมอาจจะต่างกันเรื่องอื่นแทนผมจะมาแนะนำในอีกรอบนึงนะผมก็โอเคครับประมาณนี้ สลับของหน้าแรกผมต่อไปจะเป็นโค้ดใหม่นะครับก็คือโค้ด dev นะผมโอเคอันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับผมก็โอเคอันนี้สลับอันแรกหมดไปแล้วนะครับผมต่อไปจะเป็นในส่วนของสารพัฒนารอบสองเนาะคืออันนี้จะเป็นเกี่ยวกับ skill ชายอินซึ่งผมคิดว่า skill อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ skill คอผมว่าคอไม่น่าใช่ผมว่าอันนี้อันนี้น่าจะเป็นสลับตัวละครนะผมอันนี้คือน่าจะเป็นการสลับตัวละครอันนี้น่าจะเป็น skill โจมตีปกติ คิว อี มั้งผมไม่แน่ใจต้องรอดูในเกมทีนึงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นบอกว่าครบรอบหนึ่งปีแจกอะไรบ้างก็จะเป็นหนึ่งนะครับ แจกกล่องแรกแห่งพรหินจุติโอเคอันนี้โอเคสุดนะผมกล่องแรก hunter หลัก เอส อาร์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นกล่องเดิมหรือกล่องใหม่ผมคิดว่าจะเป็นกล่องใหม่แหละอ่ะมันน่าจะเลือกได้ถึงประมาณสักเอซิลไม่ก็คานาเอะประมาณนี้ผม กล่องเลือกอาวุธกล่องเลือก hunter นะผมโอเคก็กล่องเลือกอาวุธ สองจุด เอส อาร์ และ challenge ครบรอบเนี่ยตัว custom หนึ่งร้อยใบก็โอเคครับผม mission ครบรอบหนึ่งปีก็จะเป็นของ skin ซองจินอูที่ชนะในการประกวดนะครับผมก็ถือว่าโอ้ยสวยนะเนี่ยสวยจริงนะผมสวยจริงอยู่แต่อืม เสียวๆว่าจะเป็นขายแต่ผมไม่ขายแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นกิจกรรม login ครบรอบก็จะเป็นในส่วนของ login countdown นะครับผม เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลด cooldown ไปเรื่อยๆนะผมต่อไปจะเป็นของตารางอัปเดตนะครับแต่ว่าตารางอันนี้เหมือนจะมีความผิดพลาดอยู่นิดนึงนะผมเนื่องจากที่ว่า เขาเขียนผมไม่แน่ใจเขาบอกว่าเดือนห้าวันที่หกใช่ไหมครับแต่อัปเดตจริงๆมันคือวันที่แปดนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนพลาดหรือเปล่าอันนี้ก็อยู่กับทุกคนนะครับว่าจะมองว่ายังไงแต่ผมรู้สึกว่ามันแปลกๆอะสิอันเนี้ยโอเคครับประมาณนี้สำหรับกิจกรรมก็เขาจะมีบอกนะครับว่าเงา A ได้ของเป็นถ้วยเราใช่ไหมคิดว่าเงามันจะเป็นเงาใครนะอยากให้เป็นเงาเจ๊คนนั้นจังเลยใช่ใช่เอคนนั้นแหละเอนั่นแหละเออทุกคนน่าจะรู้กันแหละถ้าใครที่เล่นยอกคุณมาแล้วก็น่าจะรู้กันนะว่าหมายถึงใครนะครับผม ก็โอเคครับจนกว่าจะถึงเวลานั้นเราคงจะได้พบกันเองสำหรับในส่วนของการเข้าดาวหรือว่าเงาตัวใหม่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสรุปอัปเดตที่จะมาเดือนหน้านะผมส่วนสำหรับข่าวที่เคยมีในส่วนของอาวุธที่เจาะใหม่ในส่วนของธาตุน้ำที่จะเป็น ดี พี เอส นะครับผมแล้วก็อาวุธธาตุลมซึ่งตรงนี้ ผมจะขออธิบายในมุมมองของผมที่ผมจะไม่เล่นข่าวหลุดที่ไม่มีการประกาศมาจาก Official หรือว่าอะไรต่างๆผมก็สำหรับอาวุธธาตุน้ำที่จะมาใหม่นะครับคาดว่าจะมาพร้อมกับตัวเลนนาร์ดหรือไม่ก็อาจจะมาเดือนหน้าเลยแต่ชัวร์ๆเป็นธาตุน้ำเป็นสาย ดี พี เอส ส่วนจะเป็นดาบหรือจะเป็นอะไรเราต้องรอดูอีกทีผมคิดว่าน่าจะเป็นดาบสั้นหรืออาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่มันตีไวในการเก็บ stack ได้ไวหน่อยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันได้มีข่าวหลุดมาว่ามันเป็นเกี่ยวกับพลังเวทแต่อันนี้เรายังไม่ชัวร์นะครับแต่ที่ผมชัวร์ว่าแน่ๆเลยมันจะเป็นสายอาวุธธาตุน้ำที่เป็น ดี พี เอส เพราะว่าตอนนี้ธาตุน้ำยังไม่มี ดี พี เอส นะครับผมส่วนอาวุธอีกชิ้นหนึ่งจะเป็นอาวุธอีเวนต์แจกฟรีก็คือธาตุลมผมซึ่งผมมองว่าอันนี้ก็จะเป็นอาวุธสะสมหรือว่าอาจจะเป็นอาวุธที่ช่วย buff damage ธาตุลมให้ได้แต่คงจะไม่เหนือไปกว่าดาบชิ้นใหม่อย่าง Stormbringer นะครับไม่งั้นมันคงจะไม่ขายหรอกเนาะแต่มันขายไม่ออกนะผมก็สำหรับดาบชิ้นนี้ก็ประมาณนี้สำหรับอัปเดตครั้งนี้ผมอยากให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่ควรจะเชื่อคือข่าวลือหรือว่าข่าว leak นะครับ leak บาง leak มันไม่ได้จริงโดยเฉพาะ leak ของธาตุตัวละครว่าตัวละครธาตุนี้เป็นธาตุนี้หนมบางครั้งการที่เราอิงจากอนิเมะตัวละครตัวนั้นอาจจะเป็นธาตุมืดก็ได้เช่นเอซิลอย่างเงี้ยทุกคนก็เดาเอซิลคือธาตุมืดเพราะเอซิลมาจากโลกปีศาจถูกไหมสุดท้ายคุณโดนบิดเป็นธาตุไฟมันก็ฉะนั้นถ้ามีข่าวหลุดมาว่า hunter ตัวไหนเป็นธาตุอะไร อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ แต่แน่ๆว่าชาคือน้ำเลนนาดอาจจะเป็นลมนะครับผมถ้าดูจากสี skill แต่ว่าซองจินอาเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น ดี พี เอส ธาตุมืดที่ใช้ เอ ที เค เพราะว่าตอนนี้ผมธาตุมืดมันค่อนข้างจะหายไประยะหนึ่งผมคิดว่าโอเคน้องอาจจะเป็นมืดแน่ๆนะเพราะว่าธาตุมืดมันหายไปนานแล้วเนาะส่วนตัวที่ต่อจากน้องก็จะเป็นอะไรแล้วก็ต้องรอดูอีกทีนึงโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม